เด็กเวลามองกระดานไม่เห็นเป็นมาจากอะไรได้บ้างนะคะ เป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ถามกันมาบ่อยมาก อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ง่ายที่สุดก็คือเด็กมีปัญหาเรื่องความผิดปกติเรื่องค่าสายตา แก้ไขได้ด้วยการใส่แว่น แต่ไม่ใช่แค่สายตาสั้นนะคะ ที่ทำให้เด็กมองไม่ชัดเวลามองกระดาน จริงๆก็จะมีสายตาเอียง สายตายาวในเด็กก็ทำให้เด็กมองไม่ชัดได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือมีปัญหาโรคทางตา อะไรก็ตามที่บดบังแนวการมองเห็น เช่นพวกต้อกระจก หนังตาตก โรคจอประสาทตา ต้อหิน หรือข้อที่สามนะคะ เป็นปัญหามาจากที่เด็กอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจ เช่น เด็กอาจจะอยากใส่แว่น มีคนในครอบครัวใส่แว่น โดนเพื่อนแกล้งที่โรงเรียน ก็เลยมีอาการเหมือนมองกระดานไม่ชัด เพราะว่าเด็กมีปัญหาทางด้านจิตใจ ซึ่งในกลุ่มนี้เราก็จะให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเรื่องทางจิตใจที่เกิดขึ้นกับน้องๆนะคะ โดยภาวะนี้นะคะ คุณหมออยากให้คุณพ่อคุณแม่ต้องพาน้องมาตรวจก่อนจะสรุปความว่าการที่ลูกบอกว่ามองกระดานไม่ชัดนั้นเป็นปัญหามาจากการเรียกร้องความสนใจค่ะ เพราะว่าอาจจะมีอะไรทุกซ่อนอยู่ที่อันตรายก็เป็นไปได้